สวัสดีครับอยู่ช่องหลานปู่ดันครับ วันนี้ มาวิ่ง แกลบดำครับ สองเที่ยวครับเที่ยว เที่ยวเที่ยงกับเที่ยวบ่ายครับวันนี้ก็ ช่วงเช้าครับมาขึ้นแกลบดำไว้ครับ มาฟัง รายได้ครับแกลบดำ หนึ่งเที่ยวครับ ราคาเท่าไหร่ ก็ สำหรับ ค่าช่างครับ ค่าช่างก็ เที่ยวหกล้อก็ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็นหกล้อยาว ค่าช่างร้อยห้าสิบต่อเที่ยว แล้วก็ก็มีจ่ายหน้างานครับสิบบาทยี่สิบบาทครับปกติน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็ ไปส่งให้ ลูกค้าครับก็ ตีตามระยะทางครับ แล้วแต่ใครจะตีได้ มากได้น้อยครับก็วิ่งอยู่ถ้า ถ้าผมวิ่งครับสี่สิบกิโล สี่สิบกิโลก็ประมาณตีสองพัน สองพันกว่าบาทครับ ก็แล้วแล้วแต่คนจะตีได้ครับบางคนก็ ตีได้สองพันห้าครับสองพันแปด บางคนก็ตีได้พัน ห้าพันแปดครับ แล้วแต่ครับแล้วแต่คนที่จะ ตีราคาได้ครับ นี่ก็จะเป็นรถเหมาครับจะเป็นหกล้อซะส่วนใหญ่ครับ นี่รถเทศบาลมาลัดคิวตลอด ก็จะเป็นรถตักครับ หลิวกวงครับ แปดห้าหก รถนี้ไปเทียบแล้ว รถนี้ไปเทียบเลย เขาจะตามให้ผมก่อนไหม ตอนนี้ไม่ยอมครับ <laughs> แต่ของคนขับคนนั้นนี่ไม่ยอมครับ เดี๋ยวผมลงไปถ่ายคลิปก่อน ไม่ให้แซงคิว วันนี้ก็วิ่งสองเที่ยวครับ อ่าเที่ยวนี้ผมวิ่ง เที่ยวละ ไม่กี่บาทเอารถนั้นไปแล้ว คันนี้ก็ใส่มาสามตักครับถึงสี่ตักรถยาวครับ ส่วนหกล้อผมก็ใส่มา สามตักสามตักกว่าๆครับก็อยู่ประมาณห้าตันครับ อันนี้กี่อ่านี่แกบแกบเบาครับแกบดำเบา ไม่ได้รดน้ำ ค่อนข้างฝุ่นครับ ค่อนข้างฝุ่นเข้าตานี่ล้างยากมากครับ ก็ วันนี้วิ่งไปกับสามกิโลครับ ก็พอเหลือค่าน้ำมันครับ อันนี้ก็ตักที่สองครับ อยู่ประมาณสี่ตักครับคันนั้น เป็นหกล้อยาวครับ ค่อนข้างฝุ่นครับ สามตักพอดี ตัวนี้ครับหลิวกวงอันนี้ก็สิบสิบกว่าปีครับคันนี้ สิบกว่าปีแล้ว แถมนิดนึง ไม่เต็มดีเท่าไหร่ เติมหน้าครับ มาดูของผมครับจะกี่ตักครับ โอ้ ห่วยตะลุมเลย ปล่อยไปอย่างนั้นแหละ ฮะ เฮ้ยด่าแล้วผมไปตรงนี้เอง ออกปุ๊บถึงเลย ฮะ จังแกนี่ นี่ ฮะ นี่ออกออกเนี่ยเข้าเสม็ดนี่ตรงนี้วิ่งหลังโรงงานเลย เดี๋ยวอัดน้ำเอา มันอยู่อยู่ ก็มาต่อครับจาก คลิปที่ ถ่ายอยู่ ที่ตักครับวันนี้ก็จะวิ่งมา หน้างานครับ ก็ไปเที่ยวที่สองครับ เมฆครึ้มครับช่วงนี้ ก็เที่ยวนี้ก็วิ่งอยู่ พันแปดครับ พันแปดเมื่อเช้าก็ พันกว่าๆครับก็แล้วแต่ครับแล้วแต่จะตีได้ เมื่อ เมื่อเที่ยวแรกก็เป็น ช่วงพักกลางวันครับผมก็วันนี้ก็ทำงานครับทำงานปกติ พักเที่ยงก็ไปส่งครับเที่ยวเที่ยง แล้วก็มาขึ้น แกบไปครับแล้วก็เลิกงาน ห้าโมงครับก็มาส่งต่อ ตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งครับห้าโมงครึ่งห้าโมงสี่สิบ วันนี้สองเที่ยวก็คุ้มครับวันนี้ ทำงานด้วยส่งด้วยก็ พอเหลือครับค่าน้ำมันห้าร้อยวันนี้ น้ำมันห้าร้อยค่าแกบสามร้อยหมดได้แปดร้อยครับก็เหลืออยู่ พันกว่าๆครับ พันกว่าๆเกือบประมาณสองพันครับ เหลืออยู่ประมาณสองพันบาท แล้วแต่จะมีครับวันไหนมีงานก็ได้ครับวันไหนไม่มีก็จอด วันนี้ก็ถือว่าคุ้มครับมาทำงานด้วยส่ง เก็บดำด้วย ก็ ที่ลงก็อีกประมาณ สามสี่ กิโลครับไม่รู้จะ ไปทันหรือเปล่าครับไม่รู้ฝนจะลงก่อนหรือเปล่า ฝั่งนู้นตกครับ ฝั่งขวามือครับตกแล้วครับ อันนี้น่าจะตกเมื่อเช้า เลี้ยวซ้ายครับ บ้านช่างปี บ้านช่างปี บ้านนี้รถดำก็เยอะครับ เสียเอครับเสียฟรุต แล้วก็ อีกหลายๆคนครับ เยอะเลยบ้านนี้มีรถสวยๆ ในชุมชนครับไม่ต้องขับเร็วครับ ขับเร็วสามสิบครับ หน่อยๆค่อยๆไปครับ เด็กเยอะครับ นี่รถเสียเอก นี่รถสวยรถสวย รถแรง นี่เสียเอกเสียเอก รถแกสิบสิบกว่าปีครับยังสวยอยู่ครับเดก้า ไปครับอีก สองสามกิโล ฝนตกครับแต่ไม่มีน้ำแถวนี้ แต่พื้นนี้ ชุ่มน้ำครับแต่ว่าไม่มีน้ำจะใส่ปุ๋ย เดี๋ยวฟังเสียงท่อครับ ก็เป็น ทุ่งนา เป็นทุ่งนาก็เหยียบนิดนึง เดี๋ยวไล่เขม่าก่อนนิดนึงครับ ขับไม่เร็วครับรถหนัก ขับอยู่ห้าสิบครับ เนี่ยครับตรงนี้มีน้ำครับ ก็ มีงานอยู่ อีกเจ้าหนึ่งครับอยู่บุรีรัมย์ครับวิ่งไปขาไปก็ ห้าสิบ เกือบห้าสิบโลครับ ตีไว้อยู่ สองพันแปดนะเกือบจะสามพันนะครับ ค่าน้ำมันก็ล่อไปห้าร้อยครับไม่รู้แกจะเอาหรือเปล่า ก็ถ้าได้ก็เลิกงานครับห้าโมงก็วิ่งไปครับกลับมา ไปกลับก็ สักสองชั่วโมงครับก็พอดี ก็ถึงที่เทครับ ฟาร์มวัว ถอยเข้าครับ จมหรือเปล่าไม่รู้ สุดครับสุดฝั่งหนึ่ง ค่อนข้างแคบ เดี๋ยวสักครู่ครับ ถึงเรียบร้อยครับดำ ยกนิดหนึ่งครับยกนิดหนึ่งก่อน ยกนิดหนึ่งก่อน แล้วก็ แล้วก็ขยุม แล้วก็ขยุมก่อน แล้วก็ยกอีก ดับ สักครู่ครับเอาลงครับ ไม่ลงอีกดำค้างไอ้ ดำ เดี๋ยวหน้าหนึ่งครับ เดี๋ยวหน้านี้ก็ยกใหม่ เมื่อกี้ยกผิดจังหวะครับ เรียบร้อยครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นรับเงินกลับบ้าน เดี๋ยวเช็คฝาท้ายไปหนึ่งครับ ขาดครับเหล็กหลุด อ้ายเหล็กหลุด เหล็กอยู่ไหนนอ เหล็กหลุดโอ้นี่ไงเหล็ก เหล็กหลุดบ่อยครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ